สวัสดีเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมช่องโอ๋น ใจรักเกษตรนะครับ วันนี้จะพาทุกคนมาเปลี่ยนกระถางบอนสีชายชลกับบอนสีพระนารายณ์ไปพร้อมกันนะครับ ก็ อายุกี่เดือนแล้วผมจำไม่ได้หรอกนะ แต่ว่าเห็นรากมันแบบทะลุทะลุก้นกระถางแล้วอะก็เออได้เวลาเปลี่ยนกระถางดีกว่าเนาะกระถางผมจะใช้เป็นแบบนี้ทุกคน นี่ อันนี้น่าจะกระถางประมาณ สี่นิ้วหรือเท่าไหร่ น่าจะสี่นิ้วแหละนะครับนี่ แล้วก็ผมไม่มีอีกอันนะนะ ผมก็เลย นี่ประยุกต์เอาเป็นแก้วอย่างนี้แหละใส่ไปก่อนเนาะนะครับ ก็ไม่เป็นไรเพื่อนๆ การเปลี่ยนกระถางเนี่ย อันนี้ส่วนตัวผมนะ ผมจะเปลี่ยนเป็น แบบ ไปตามสเต็ปนะ จากต้นเล็กก็เริ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าต้นเล็กแล้วเอาใส่กระถางใหญ่อะไรอย่างนั้นนะ ผมส่วนตัวผมผมจะเปลี่ยนไปเรื่อย จากขนาดสองนิ้วก็มาเป็นสี่นิ้ว จากสี่นิ้วก็อาจจะไปเป็นหกนิ้วจากหกนิ้วก็ไปเป็นแปดนิ้วอย่างเงี้ย ไม่ใช่ต้นไม้ขนาดเล็กอย่างนี้ก็ไปใส่กระถางห้านิ้วหกนิ้ว ผมก็ไม่อย่างนั้นนะ เพราะว่าส่วนตัวผมผมจะเปลี่ยนไปเป็น step step เรื่อยๆนะครับเนาะ แต่ว่าถ้าหากใครสะดวกอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ก็แล้วแต่คนสะดวกเนาะ แต่ผมสะดวกแบบนี้นะครับ อ่ะก็จะพาทุกคนมาเปลี่ยน นี่อันนี้เป็นพระนารายณ์ทุกคนเห็นไหม นะครับ ต้นเล็กๆอย่างนี้แหละนะครับ ก็ เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ ตอนแรกก็เอาอบนะ เออเอาอบแต่ก็อยู่ประมาณสองใบสามใบอ่ะนะ ไม่รู้เป็นไร มันชอบทิ้งใบนะครับ ก็เออไม่เป็นไร ชายชลเหมือนกันนี่ ทุกคนดูเห็นไหมครับ อยู่แต่สามใบสามใบอย่างนี้ตลอดนะนะครับ เออ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เลี้ยงดูกันไป ตอนแรกเอาอบในถุงนะครับ นี่ก็ลองเอาออกดูจริงๆไม้ พวกเนี้ยเป็นไม้นอกตู้นะทุกคน สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ นะครับ เพราะว่ามีความแข็งแรงทนทานแต่ว่าต้น มันยังเล็กอยู่เนาะ มันยังเล็กอยู่เราก็ต้อง ให้ต้นมันใหญ่ มันมีความสมบูรณ์ก่อน เราก็จะมาเปลี่ยนกระถางพร้อมกันนะครับ อืม ไม่พูดเยอะแล้ว นะ จะเปลี่ยนเลย ไม่พูดมากนะครับ เราก็นำ หาใบไม้มารองก่อน เดี๋ยวผมไปเอาใบไม้ก่อนนะ นี่ครับ เอาใบไม้มารองก้นกระถางแล้วเพื่อไม่ให้ดินไหล นะครับ แล้วก็ดินนี่เหมือนเดิมนะครับ ดินผมก็ใช้เป็นเหมือนเดิม ดินที่จะใช้ปลูกบอนสีนี้ บอนสีชอบดินที่ดินโปร่ง ดินร่วนนะครับ สามารถแบบระบายน้ำได้ดี ทำให้รากเดินได้ดีนะ แล้วก็ต้องมีธาตุอาหารครบด้วย นี่ผมก็ใส่พวก ใบก้ามปูหมักกับปุ๋ยคอกลงไปแล้ว แล้วก็ทราย แล้วก็แกลบดำเช่นเคยนะครับ นี่ธาตุอาหารครบถ้วนเนาะนะ ไม่มีอะไรยุ่งยากเรื่องดิน นะครับ เราก็ใช้แบบที่พืชเขาต้องการแล้วเราก็ นำสิ่งที่เรามีมาปรับใช้ให้ได้ก็เท่านั้นแหละเนาะเพื่อนๆ อ่า ทุกวันนี้ ถ้าบอนสีไซส์ขนาดนี้มันไม่แพงแล้วนะทุกคน อันนี้เป็นพระนารายณ์นะ แต่ก่อนก็ราคาสูงตอนช่วงปีที่แล้วเนาะนะครับ บอนสีเขายังราคาสูงอยู่ แต่ถ้าหากไซส์เท่านี้ก็นะ หลักร้อยประมาณ ก็ไม่ร้อยต้นๆน่ะ มันไม่แพงแล้วทุกวันนี้นะครับ เหมือนชายชลเหมือนกันแต่ก่อนเป็น แบบแพงมากนะทุกคน ถ้าหากไซส์เท่าเนี้ยอยู่ที่ประมาณผมเห็นล่าสุดนะประมาณ ไม่เกินไม่เกินสี่ร้อยบาทหรอกนะไซส์เนี้ยนะครับไม่เกินสี่ร้อยบาทแต่ก่อนนะไซส์นี้อยู่พันหนึ่งเพื่อนๆแต่ทุกวันนี้ก็ไม่เกินสี่ร้อยบาทแล้วเพราะว่าบอนสีก็ราคา soft ๆลงมาหน่อยนะครับถามว่าคนที่เขาปลูกเลี้ยงบอนสีเขามีผลกระทบจากปัญหา ลดลงไหมก็ไม่นะครับเพราะว่าคนที่ ราคาขึ้นราคาลงมันก็เป็นเรื่องปกตินะทุกคนนะครับราคาแบบเท่านี้แหละ soft ๆนะครับขายได้ขายสะดวกนะครับขายแบบเขาเรียกอะไรซื้อง่ายขายคล่องเออนะซื้อง่ายขายคล่องเนาะคนขายเขาก็ไม่มีปัญหาไม่มีผลกระทบอะไรอยู่แล้วนะครับถ้าหากคนที่เขามีใจรักจริงอ่ะไม่ว่าจะราคาแพงราคาสูงผ่านมากี่ปีเขาก็อยู่ได้หมดนะครับเพราะใจรักแต่ถ้าหากคนที่เข้ามาเพื่อแต่โฉบฉวยหวังกำไรไปแบบผลประโยชน์ชั่วครู่ในช่วงที่ดังในช่วงที่เป็นกระแสนะครับเขาก็จะออกจากวงการต้นไม้ออกจากวงการบอนสีเพราะว่าเขาไม่ได้ชอบจริงแต่ถ้าคนชอบจริงอ่ะเขาก็จะสามารถอยู่ได้ไม่ว่าจะราคาราคาถูกหรือราคาแพงอะไรก็ช่างนะครับเพื่อนๆเนาะนี่แหละนะครับก็ คือ ความคนที่เขารักต้นไม้เขาก็จะรู้กันเขาก็จะเข้าใจนะครับส่วนคนที่ไม่รู้ก็โอ้ยเห็นไหมเดี๋ยวก็ราคาตกราคาลงแล้วนะเออนะครับแล้วแต่ความคิดแต่ว่าถ้าหากถูกแพงอะไรก็ช่างแต่ถ้ามีใจรักมันก็อยู่ได้นะทุกคนอ้าวโอ้โหพูดยาวเลยนะครับขออภัยด้วยแต่ก็อยากอธิบายให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังเนาะนะครับจะได้รู้นี่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเลยนะครับเห็นไหมรากเขาออกมาแล้ว เดี๋ยวผมจะอย่างนี้ก่อนเพื่อไม่ให้มีความแบบกระทบกระเทือนมากอะ โอ้โหจะเอาออกยังไง นี่ เน็ตเน็ตเขย่าเขย่าเคาะเคาะครับเพื่อนๆนี่ครับ คนที่เนี่ยเห็นไหมตอนที่อันนี้มาเขาก็ใส่ทรายเหมือนกันนะเพื่อนๆคนที่เขาปลูกอันเนี้ย เออนะครับก็ดินคล้ายๆกันที่ผมปลูกนี่แหละเนาะ นี่ครับแล้วก็นำวางลงไปเลย วางให้มันกึ่งกลางกระถางนะ นี่แหละไม่ยากหรอกนะครับทุกคนเนาะ แนะนำให้ใส่ถุงมือนะแต่ผมไม่สะดวกเช่นเคยนะครับเนาะผมไม่ค่อยสะดวกใส่ถุงมือขออภัยด้วยนะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีสักเท่าไหร่เนาะนี่เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเท่านี้แหละ ต่อมาก็ อีกต้นหนึ่ง นะครับทำไม่ยากหรอกเพื่อนๆทำแบบง่ายๆอันนี้มันเปราะแล้วเพราะมันเป็นพลาสติกนะทุกคน มันแบบสิ้นสภาพการใช้งาน ก็ไม่เป็นไร นี่ แล้วเราก็เอามาใส่อันนี้ นะครับเปลี่ยนไปก่อน ให้รากเขายังเดินไปได้เดี๋ยวเราก็ค่อยเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับถ้าต้นเขาโต นี่ เสร็จแล้วครับเพื่อนๆ ปลูกเสร็จแล้วก็รดน้ำสักนิดหน่อยเนาะ นะครับทำตอนเย็นนะทุกคนเช่นเคยครับ ไม่ว่าจะเปลี่ยนกระถางหรือปักชำปักอะไรแนะนำให้ทำตอนเย็นๆนะทุกคน นะครับนี่ รดน้ำนะให้ดินเขาลงหน่อยเนาะ แล้วเราก็จะเอาเข้าถุงอบนะครับเพราะว่าเป็นไม้ต้นเล็กนะครับให้เขาฟื้นตัวได้เร็วยิ่งขึ้นและเราก็เลี้ยงในตู้อบนั่นเลยเนาะเพราะว่ามันต้นเล็กอยู่ นะครับให้เขาโตได้เร็วยิ่งขึ้นนี่เพื่อนๆ นี่ครับเตรียมถุงที่เราจะอบแล้วก็เป็นถุงพลาสติกนั่นแหละนะ จะเป็นแบบใสหรือจะเป็นแบบขุ่นก็ได้แต่แนะนำถ้าดีที่สุดให้เป็นแบบใสก็ได้นะทุกคนนะครับนอกแต่ผมไม่มีแบบใสผมก็ใช้แบบขุ่นนะครับ แล้วก็ หากาละมังรองน้ำเอาไว้ ถ้าไม่ได้ใช้กาละมังก็ใส่น้ำในถุงก็ได้นั่นแหละเนาะแล้วแต่เราสะดวกนี่ครับ เราก็ใส่ลงไปเลยนี่ เอาบอนสีใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปเลย ไหนอีกต้นนะเพื่อนๆอบเอาไว้ก่อน เพราะว่าเขาเป็นต้นเล็กเนาะนะครับ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่สตาร์นะเพื่อนๆ เห็นไหมกัดสีชมพูสวยมากนะ ใส่ลงไปด้วยครับนี่ ใส่ลงไป ใส่ลงไปเลย แล้วก็ไอ้นี้ต้นเล็กมันเป็นสหัสสหัสเดชะนะทุกคน ที่ผมได้ผ่าหัวเอาไว้แล้วมันงอกแล้วผมก็แงะๆเอามาลงไปด้วยเลย นะครับ นี่เสร็จแล้ว แล้วเราก็จะมัดมัดถุงอบนี่แหละนะครับ ด้วยยางยืดก็ได้เชือกก็ได้นะ นี่ครับเพื่อนๆอบเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไว้อย่างนี้แหละเนาะนะครับ ให้เขาเจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆก็เสร็จแล้วครับ วิธีการง่ายๆนะครับ แล้วก็พูดคุยนะครับว่าบอนสีราคาลงจริงเหรอก็ลงจริงแหละนะครับ ทุกคนลงจริงนะครับ แต่ก็นะครับไม่ได้กระทบอะไรนะครับ เพราะบอนสีในตลาดช่วงนี้ก็เริ่มมีเยอะแล้วเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ราคาทุกวันนี้ก็ซื้อง่ายขายคล่อง แต่ว่าความต้องการยังเยอะเหมือนเดิมนะทุกคนความต้องการยังเยอะเหมือนเดิม นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ